หลายๆคนติดใจพิธีกรเซ็นเตอร์พอยต์ใช่ไหมคะเซ็นเตอร์พอยต์นี้นะคะเป็นเพื่อนก็เป็นช่างเขียนมือหนึ่งของวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์
สวัสดีครับ หลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากับคลิปที่ผ่านมานะฮะผมเองนะครับผมชื่อเซนเตอร์สมพงษ์คุณรัศมี ผมเป็นช่างเขียนจิตรกรรมภายในวิหาร วัดธารทิพย์ชัยประดิษฐ์ครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ผมจะพาไปพบกับสิ่งที่ผมทำแล้วก็ไปพบกับอาจารย์ของผม นะครับ เดี๋ยว ไปชมกันเลยครับรบกวนอาจารย์ พูดถึงพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิตนะครับซึ่งอยู่องค์ข้างหลังของเรานี่
ครับ พระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิต
ครับผม
เป็นพระนาม พระพุทธรูปที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานนาม
โอ
ของพระองค์นี้ถือ้ว่า
ฮะ
สำคัญและมีความหมายมาก
ครับ
และที่สำคัญอีกด้านหนึ่งสำหรับพระพุทธรูปองค์นี้ที่เป็นพระประธานในวิหารเนี่ย
ครับผม
คือปั้นโดยศิลปินแห่งชาติศาสตราจารย์เขมรัตน์กองสุข
โอ้
ปั้นพระองค์นี้เพื่อให้สอดคล้องกับ พระดำริของ พระองค์ท่าน ที่อยากจะให้วิหารหลังเนี่ยเป็นวิหาร ที่แสดงถึงความเป็นศิลปะ ล้านนาร่วมสมัยครับ
โอ้ครับอาจารย์
ดังนั้นพระพุทธรูปองค์เนี่ย ก็จะเป็นพระรูปที่จะผสมผสานทั้งศิลปะของอินเดีย
ครับ
ศิลปะของล้านนา และความเป็นร่วมสมัยในปัจจุบันนั้นรูปนี้จะมีการออกแบบที่ให้ดูสมัยใหม่ ด้วยการออกแบบฐานที่ไม่เหมือนประเพณีนิยมอย่างที่เราเห็นในวัดต่างๆอันที่สองมีคติความเชื่อในเรื่องของนักกษัตริย์
ที่ ครับ
อยู่ที่พระพุทธรูปเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ย ที่มีนักกษัตริย์ของตัวเอง ได้ถวายเป็นพุทธบูชาในพระพุทธรูปองค์นี้ด้วยแล้วเป็นพระพุทธรูปที่เราเห็นได้น้อยมากที่ เราเห็นแม่พระธรณีประดิษฐานอยู่ที่ฐานพระพุทธรูปด้วย เป็นปางมารวิชัย
ครับ
ตอนที่พระเจ้าประชนมาร และมีแม่พระธรณีบีบมวยผมมาเป็นพยาน ในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าในครั้งนี้ฮะเพราะฉะนั้นแม่พระธรณีก็มี บีบน้ำออกจากมวยผมก็ทำให้สอดคล้องกับวัดนี้ที่ชื่อวัดธารา
ธาราทิพย์
ทิพย์ชัยประดิษฐ์ครับ
ชัยประดิษฐ์ ครับอาจารย์เล่าเรื่องข้างหลังให้ฟังหนะครับว่ามันเป็นมายังไงครับอาจารย์
ครับ ภาพจิตรกรรมฝาผนังในวิหารเนี่ยเราเริ่มจากด้านซ้ายมือของพระประธาน
ครับด้านซ้าย
ครับเริ่มคือจุดเริ่มต้นของภาพแล้วก็ เวียนทักษิณาวัตรไปสิ้นสุดตรงขวามือของพระประธาน
ครับ
ครับ จุดเริ่มต้นตรงนี้เราก็เริ่มตั้งแต่ภาพตอนที่พระมหาชนกเรือล่ม
ขึ้นเรือ
ครับ
อาจารย์พูดถึงดวงดาวด้านบนนะครับผม
ครับ ด้านบนจิตรกรรมฝาผนังสเปซหรือพื้นที่ก็จะเป็นเรื่องของท้องฟ้าเรื่องจักรวาล
ครับ
ซึ่ง พระองค์ท่านทรงโปรดในเรื่องจักรราศีมาก เพราะฉะนั้นจักรราศีข้างบนก็จะสอดคล้องกับตรงที่ฐานพระเป็นเรื่องของจักรราศีเหมือนกันซึ่งเป็น คติความเชื่อที่ดีงามของชาวเหนืออย่างเช่นสไตล์ที่เขียนเนี่ยดูรายละเอียดฮะ ที่พระองค์ท่านรับสั่งว่าอยากจะให้มี ภาพเขียนที่เป็นจิตรกรรมฝาผนังแบบไทยแต่ว่าสไตล์ของศิลปะล้านนา
อืม
การตัดเส้นหน้าตาลวดลายต่างๆเนี่ย
ครับ
จะเป็นศิลปะที่ศิลปินที่เขียนที่เนี่ยศึกษาจากศิลปะของล้านนา ในขณะเดียวกันก็มีแนวความคิดที่อยากจะสอดแทรกอะไรให้มันเป็นปัจจุบันเข้ามาอยู่ในภาพเขียนนี้อย่างเช่นตอนนี้เราก็จะเห็นว่า มีหน้ากากอนามัยเข้ามาอยู่แล้ว
มีหน้ากากอนามัย
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องพวกนี้สำคัญจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยเราจะบันทึกเรื่องอะไรที่เป็นสาระน่าสนใจ นอกจากเรื่องของพระมหาชนกแล้ว ให้เนื้อหาใหม่ๆในปัจจุบันเข้าไปสอดคล้องกับเรื่องที่มีมาตั้งแต่ครั้งที่เป็นอดีต
อืม
ก็อยากจะฝากนิดนึงว่า วัดธาราทิพย์เนี่ยค่ะอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ตรงปากทางเข้า ปางช้างแม่ตะมานแค่ประมาณ 3-4 โลเท่านั้นนะคะถ้าใครไปเที่ยวก็ขอให้แวะเข้าไป กราบพระนิดนึงหรือว่า ได้ไปดูจิตรกรรมฝาผนังของเรานะคะแล้วก็ได้เข้าไปดูเรื่องราวของรัชกาลที่ 9 ด้วยเพราะว่า หนูได้วาดกับทีมงานไว้บันทึกเรื่องราวของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมกับความทรงจำของหนูกับท่านในสมัยเด็กๆไว้ แล้วก็ทางด้าน ตรงข้ามพระประธานค่ะจะเป็นภาพของร.9 แล้วก็เป็นภาพของหนูกับท่านในสมัยเด็กๆแล้วรอบๆด้านอื่นเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของพระมหาชนกในเวอร์ชันของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้านหลังเนี่ยจะเป็นคอนเซ็ปต์ของ คนกับน้ำ7ประเภทนะคะ ก็เราผสมผสาน ในเวอร์ชันของเราเองกับศิลปะล้านนาซึ่งก็น่าสนใจอยู่ตอนนี้เรากำลังทำดาวเพดานด้วย ก็เข้าไปชมได้นะคะตอนนี้อากาศเริ่มดีแล้ว
ขอความเมตตาพระอาจารย์ครับผมเล่าถึงประวัติวัดแห่งนี้หน่อยครับเป็นมาอย่างไง
ประวัติโดยย่อๆก็คือ
ครับ
ในช่วงปี 2522 หลวงปู่ครูบาธรรมชัย ท่านเดินธุดงค์ จากวัดทุ่งหลวง แล้วท่านก็มาปักหลัก ตั้งกฎไว้ที่น้ำบ่อทิพย์ ท่านอยากจะสร้างสถานที่แห่งนี้ เป็นวัด เป็นอาราม
ฮะ
เพื่อแก่การปฏิบัติธรรม ตอนนี้เรามาถึงจุด น้ำบ่อทิพย์
ครับ
ทางนี้เป็นเส้นทางไปบ่อน้ำทิพย์
ครับ
บ่อน้ำทิพย์นี่หลวงปู่ครูบาธรรมชัยท่านได้มาปักกลดครั้งหนึ่ง
ฮะ
ในปี 2522
ครับ
หลวงปู่มา ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่นี่เราก็เจอ น้ำบ่อทิพย์
ครับผม
เขาก็จะมาอธิษฐานใครที่ป่วยไข้ไม่สบายก็มาอธิษฐานขอน้ำทิพย์ ในบ่อเพื่อเป็นเหมือนเป็นน้ำมนต์
ประมาณนั้นนะ
ในการรักษา นี่เป็นความเชื่อ
ครับ
ของชุมชนในแถบอำเภอแม่แตง ประติมากรรมชิ้นนี้เป็น เรื่องเกี่ยวกับอะไรเซนเตอร์พอทราบไหม
นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ในวิหารครับคล้องกัน พ้องกัน นี่เป็นพระมหาชนกท่านกำลังบำเพ็ญเพียรว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเป็นประติมากรรมที่ตั้งอยู่กลางภูเขาของวัดเราเลยฮะ ก็มีความสวยงามนะฮะ
ส่วนตรงนี้จะเป็นบ้านน้องหมา
ครับ
ตอนนี้เราก็มี คอกน้องหมาน้องแมวค่ะทำบ้านหมาบ้านแมวกัน เพราะว่าคนเอามาปล่อยกันเยอะเหลือเกินนี่ก็ตอนแรกก็เป็นคนรับเลี้ยงเองแล้วเลี้ยงมาเป็นแบบคอกหลาย generation มากจนแบบ เราห้ามไม่ได้เนาะเขาชอบมาปล่อยก็เลย ตอนนี้คือไม่ต้องแอบมาปล่อยแล้วล่ะค่ะก็ ใครอยากงอใช่เนาะชอบแอบปล่อย <laughs> เจโก้ ไม่ใช่ค่ะแต่หนูมาจากโคราชเนาะ คือก็เดินอุ้มเข้ามาได้เลยค่ะเอามาให้ทางเรากับทางตัวพี่เดี๋ยวเราจะเลี้ยงเองหรือว่าถ้าใคร เมตตาน้องก็มารับไปเลี้ยงได้เหมือนกันนะคะ
ได้เข้าไปดูกัน โยมแม่
ดูสะอาดสะอ้านดีนะครับ
วันนี้มีคนมาเที่ยวบ้านน้องหมา
ครับ
<laughs> เจริญพร เซนเตอร์ขนม
ครับ
น้องหมา ชอบตัวไหนก็เลือกเลยเนาะ
เฮ้ยเด็กๆฉันมีอาหารนะ เอา มีอาหารให้นาย โยมเอาไหมเอาไหม
มายาย่าเล่นน้ำเหรอ
ครับผมพระอาจารย์ ผมก็ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์นะครับที่พาเที่ยวพาดูพาชมกับสาระดีๆเรื่องราวที่ไม่เคยรู้มาก่อนก็มี <laughs> ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ครับพระอาจารย์ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ผมมาเที่ยวมาทัวร์วัดนะครับ เราได้สาระดีๆจากท่านพระอาจารย์ได้ดูงานจิตรกรรมภายในวิหาร แล้วได้ดูสิ่งที่สวยงามเจริญหูเจริญตาภายในวัด เชิญที่วัดธาราทิพย์ของเราได้นะครับ ที่อำเภอแม่แตง ตอนนี้พวกเรากำลังเขียนรูปกันอยู่นะครับ ก็จะได้เห็นพวกเราอยู่ด้วย เขียนไปด้วย คนที่มาชมก็ชมได้ด้วย ไม่ห่วงครับ สุดท้ายนี้วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ